ค่ะเราก็มาต่อ อี พี สองนะคะ หลังจากที่ อี พี หนึ่งผ่านไป พอเรารู้พื้นฐานของลายมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูว่า เส้นอะไรที่บ่งบอกว่าบุคคลนี้เกิดมา เขาจะมีบุญเก่า เขาจะเกิดมาสบาย มีคนช่วยเหลือ เกิดมาบนพื้นฐานฐานะดี ครอบครัวดี ตระกูลดี แล้วก็ได้เล่าเรียนสูงจนขึ้นมาอยู่ในสังคมที่เป็นคนมีระดับแล้วแต่ว่าบางคนก็ทำธุรกิจ จนมีชื่อเสียงอยู่ในวงสังคมของนักธุรกิจ บางคนก็ขึ้นไปสู่เส้นของการทำงานไปถึงระดับผู้บริหารที่สูง มีความอุดมสมบูรณ์ บางคนก็เดินทางสายของรับราชการที่มียศมีเกียรติ เพราะว่าพื้นฐานเนื้อนาบุญที่ดี เราสามารถที่จะเอาพันธุ์พืชอะไรมาปลูกก็ได้เหมือนกันกับเราเลือกที่จะทำเดินสายไหนมันก็ไปได้ง่าย มันก็สะดวกแล้วมันก็เข้าถึงความสำเร็จไว หรือแม้แต่ว่าคนที่เกิดในจังหวัดดินแดนแห้งแล้ง สถานะยากจน ครอบครัวที่ลำบาก แต่ถ้าบุคคลเหล่านั้นได้มีเส้นเหล่านี้อยู่ในมือ ยังไงก็ทำนายได้เลยว่าบุคคลนี้เขาเกิดมามีบุญมีทรัพย์เก่าของเขามา เส้นไหนบ้าง ตามไปดูค่ะ อี พี ที่สองนะคะ ถ้าสนใจ เดี๋ยวจะมีการเปิดคอร์สให้เราได้ศึกษาเราเรียนกัน ตามมาฟังก่อนนะคะ อี พี ที่สองค่ะ มีเส้นอะไรบ้าง เรามาดูนะคะ เส้นพิเศษที่เหนือไม่ได้ก็คือเส้นวาสนาอันดับแรก เพราะคนเราทุกคนเกิดมาต้องมีหน้าที่การงานที่ดี เรามาดูเส้นวาสนาที่ดี มันจะเกิดขึ้นจากเนินจันทร์ อันนี้เขาเรียกว่า วาสนาที่เกิดมาแล้วไม่ลำบากเข้าถึงความ สุขสบายได้ง่าย จะไปหยิบไปจับอะไรก็ค่อนข้างที่ จะเข้าถึง ความสำเร็จการงานการเงินมีคนสนับสนุนได้ง่าย หรือเส้นวาสนามันสามารถเกิดได้จากบนชีวิตของตัวเอง แต่เส้นวาสนาเกิดบนชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ยแล้วมันโค้งมาแบบเนี้ย ซึ่งเขาเรียกว่าวาสนาเศรษฐี หรือวาสนาหลบลำบาก ก็บ่งบอกถึง ความมั่งคั่ง เกิดมาเพื่อ จะร่ำรวยเกิดมาเพื่อจะมั่งมี มั่งมีอะไรคะมั่งมีทรัพย์มั่งมีธุรกิจ มั่งมีเขาเรียกว่าเงินทองร่ำรวยสังคม แผ่กิ่งก้านสาขา อันนี้มันก็บางเส้นมันก็จะเกิดสามารถเกิดขึ้นได้นะคะที่อื่นๆเส้นวาสนาบางครั้งมันสามารถเกิดขึ้นมาบนเส้นสมองได้ อันนี้มันก็เป็นเส้นวาสนาขอให้มันชี้เข้ามาใต้นิ้วกลาง แต่ว่าใครที่จะมี หรือไม่มีเท่านั้นเอง พอมีเส้นวาสนาเสร็จแล้ว บางทีวาสนาเส้นสั้นก็มีนะคะเกิดมาแค่ตรงเนี้ย แล้วก็มาหยุดอยู่แค่ตรงเนี้ยอันนั้นเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันเป็นวาสนาที่ไม่ได้มีคุณภาพนะคะ แต่เราจะพูดถึงมือที่ดีวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเกิดเป็นใครคุณก็ต้องรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นคนมีชื่อเสียง ในสังคมได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมาดูอีกเส้นหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นอิทธิพลนะเส้นอาทิตย์ เส้นชื่อเสียงเส้นเกียรติยศ เส้นมหาอำนาจ นี่ตรงนี้ถ้าคุณมี สามเส้นที่ดีมือที่ดีแล้วก็มีเส้นวาสนาที่ดีคุณมีเส้นนี้แบบนี้ บอกได้เลย คุณไม่เหนื่อยหรอก คุณเหนื่อยคุณก็เหนื่อยมีตัวช่วยเยอะ ถ้าคนแบบนี้ มาดูดวงกับเราเราทำนายไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำนายใน ทางที่ดี ไม่ว่าเขาจะตอนที่เขามาเขาจะใส่เสื้อขาด ผมกระเซาะกระเซิงหรือว่า อะไรก็ตาม ตรงนี้เราจะทำนายได้เลยนะถ้ามีตามนี้นะ แล้วก็มาดูเส้นอีกเส้นหนึ่งเส้นธุรกิจตัวนี้เป็นเส้นการค้า เป็นเส้นของความ มีหัวการค้าอยู่ในมือเพราะฉะนั้นคนเรา จะรุ่งเรืองได้ จะร่ำรวยได้ มันก็ต้องมีเส้นพวกนี้เหล่านี้อยู่ในมือ แล้วก็เป็นมือที่ดีด้วยนะคะ แล้วเรามาดูอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้น พฤหัส เป็นเส้นทยาน เส้นผู้นำตัวนี้เส้นแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นคนเราถ้ามีปัญญามีความรู้ในเรื่องธุรกิจการงานดี ชีวิตพื้นฐานมาดี ไม่รวยก็ให้มันรู้ไปนะคะ คนพวกนี้แน่นอนมันก็มักจะมีเส้นหลักฐานหรือเนินหลักฐานดี เป็นที่รองรับอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไม่มีที่ว่า เส้น หลักฐานหรือมือเสียแล้วจะมีเส้นแบบนี้อยู่ค่อนข้างยาก เพราะว่า ลายมือมันก็คือ เรื่องของชีวิตของคนคนนั้น ที่เขาเกิดมา เขาทำดีทำไม่ดี ไว้ เขาสร้างว่าอะไรไว้ แล้ว เกิดกี่ภพกี่ชาติไปเป็น นกหนูหมูหมากาไก่ หรือไปเป็นสัตว์เลื้อยคลาน หรือไปเป็นเทวดาไปเป็นอะไรก็ตาม ตราบใดที่คุณยังไม่ ได้ จบชาตินิพพานสำเร็จอรหันต์คุณก็ต้องเวียนว่ายกลับมา แต่ทุนที่คุณเติมทำไว้บุญบ้างบาปบ้าง มันก็ยังขึ้นมาไว้บนฝ่ามือเพื่อ ให้ เราได้รู้แนวทาง มันเป็นแนวทางอีกวิชาหนึ่ง คือดูจากมือดูจากเส้นในมือ แล้วส่วนดวง มันก็จะมีหลายวิชาดวงพม่าดวงไทยดวงเลขเจ็ดตัวดวง กราฟชีวิตดวงเลขศาสตร์อะไรแต่ละพัดต่างๆมันก็คือเป็นตัวเลขแต่ตัวนี้มันจะเป็นลิขิต เรียกว่าลิขิตบุญลิขิตกรรม อยู่บนฝ่ามือนี่คือความมหัศจรรย์แห่งลายมือกับอาจารย์พรณชานะคะอันนี้เป็น อี พี ที่สอง ก็กดติดตาม กดหัวใจ แล้วคุณจะไม่ได้พลาด คลิปดีๆ ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ